สวัสดีค่ะ โพยพอร์ต on Tour EP นี้นะคะ เราจะโฟกัสกันที่กองทุน ThaiESG ค่ะ ปีนี้เนี่ยเราก็สามารถซื้อลดหย่อนได้ถึง สามแสน บาทนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าชาว KKP เนี่ยเขาซื้อกองทุน ThaiESG กองอะไรค่ะ
KKP จี บี Thai ESG ค่ะ กองนี้ก็เป็นกองทุน อี เอส จี เนอะที่ปีนี้เขาก็ลดหย่อนได้ถึง สามแสน ด้วยกัน แล้วก็ระยะเวลาการถือครองเนี่ยก็ลดลงเหลือแค่ ห้า ปี
ผมเลือก KKP จี บี Thai ESG นะครับ ก็เป็นกองทุนตราสารหนี้ภาครัฐนะครับ Credit Rating Triple A นะครับ เหตุผลที่เลือกกองทุนนี้เนี่ยก็คือสามารถไถ่ถอนได้เพียงแค่ ห้า ปีเท่านั้นนะครับ
สำหรับกองทุน ThaiESG ที่เกดซื้อในปีนี้นะคะ ก็จะเป็นของทาง เค เค พี เอ เอ็ม ค่ะ KKP จี บี ThaiESG นะคะ จดได้เลยนะคะตอนนี้นะคะ ก็เอ่อกองทุนนี้นะคะ จะลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเสี่ยงต่ำ แล้วก็รับผลประโยชน์จากการลดหย่อนภาษีเต็มๆ ที่สำคัญคือถือครองแค่ ห้า ปีเองค่ะ สั้นมากๆเลยค่ะ